ช่วงแรกนะคะ ถ่ายเป็น อุจจาระค่ะ ถ่ายออกมาเป็นเลือด
อ่า
ปนกับอุจจาระ
อ่า
ก็ตอนแรกก็คิดว่าเป็นริดสีดวง
ครับ
ก็ ผ่านไป3 อาทิตย์ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
หมอก็ให้ยาริดสีดวงมาทานที่บ้าน
ครับ อืม
อาการก็ไม่ดีขึ้นรู้สึกมันจะปวด ขึ้น
อ่า
ค่ะ ก็เลยหมอนัดอีกรอบหนึ่งก็หมอก็เปลี่ยนไปแผนกศัลยกรรม
อืม
หมอบอกว่าไม่ใช่ริดสีดวงละ
อ่าไม่ใช่แล้วพอไปหาหมอหมอบอกไม่ใช่แล้ว
คุณเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ตอนปลาย
อุ้ย แล้วพอได้ฟังแล้วยังไงอ่ะก็
จากหมอบอกว่าจากประสบการณ์ของหมอ
เออ
หมอก็คือใช้มือเราล้วงไปที่ทวารเรา แล้วก็ไปเจอก้อนเนื้อแข็ง
เออ
ซึ่งมันไม่ใช่ริดสีดวง 100%
ครับ
หมอก็เลยส่งไปเอ็กซเรย์ตรวจร่างกายทั้งหมด
อ่า
คือมีค่ามะเร็งขึ้น 40%
โอ้ อ่า
ใช่ไหมคะมะเร็ง
อ่า
ใช่
ครับครับ
จากนั้นหมอก็
แล้วยังไงดี
ไปทำที่ซีสแกนแล้วก็เอาตรวจชิ้นเนื้อก็คือเป็นมะเร็ง
ครับ อ่าสรุปเป็นมะเร็งละ
แล้วคือ ค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็ เป็นก็เป็นตายก็ตาย
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ก็มีประธานหมู่บ้านนะคะเขารู้จักพอลิติน
อ่าฮะ
เขาก็มาเยี่ยม
อืม
เราไปหาหมอวันที่ 18 สิงหาคมประธานหมู่บ้านมาเยี่ยมวันที่
ครับ
22 สิงหาคม
อืม
จะลองกินไหม
เออ
ทางเลือกสุดท้าย
ครับ
พี่มันเป็นสมุนไพรไหม
อืม
ไม่ใช่แต่พี่ก็ไม่เคยกินนะ
อืม
แต่พี่ที่ทำงานบริษัทของพี่ก็หาย
เออ
เฮ้ย งั้นหนูขอเบอร์ติดต่อได้ไหม
ครับ
จะปรึกษาใครได้งั้นโอเค พี่จะ ให้เบอร์มาหนูก็โทรติดต่อ
อืม
แล้วก็โอเค ตัดสินใจซื้อเลยเพราะ อยากหาย
เราก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรเยอะแยะ
ใช่ค่ะมะเร็งไม่มีทางเลือกเยอะเลย
อ่ะลองดูอยากหายแล้วยังไงต่อ
ใช่ค่ะ สั่งมาทานจากวันนั้นถึงวันนี้ทานได้ประมาณ2 เดือนกับ10 วัน
2 เดือนกับ10 วัน
หมอนัดผ่าตัด
อืม
ไม่ผ่า
อืม
เพราะรู้สึกว่าอาการการขับถ่ายของเรามันดีขึ้น
ไอ้จากเดิมที่มีเลือดมีอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะที่รู้สึกว่าโหถ่ายลำบากเนี่ยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดี
มันดีขึ้น
ถ่ายปกติ
อืม
เลือดก็ไหลน้อยลง
เออ
การหน่วงก็น้อยลง
ครับ
แล้วก็หมอก็นัดไป ตรวจเลือดตรวจสุขภาพก่อนผ่าตัด
อืม
ค่าเลือดออกมาปกติหมดทุกอย่างเลยค่ะ
อ้าวเฮ้ย กิน2 เดือน
ใช่ค่ะ
เออ
ก็จากก้อนเนื้อที่หมอคำได้ประมาณตอนนั้นที่หมอบอกระยะ 3ไปทำทีสแกนมาเหลือประมาณ
ครับ
2.4 จากเดือนที่แล้วนะคะ
อืม ครับ
ก็เราก็เริ่มมั่นใจแล้วยังไงก็ไม่ผ่าเพราะการผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่ตอนปลายคือต้อง
อืม
มาถ่าย การขับถ่ายที่อยู่หน้าท้องตลอดชีวิต
ครับ
คือปิดรูทวารเลยค่ะ
เออ
หนูก็เลยตัดสินใจ
ไม่ผ่าตัดดีกว่า
ไม่ผ่าตัดแต่หมอนัดก็ไม่ไป
เออ
แล้วก็ กะว่ากินพอลิตินไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าปัจจุบันนี้ถ่ายเป็นปกติทำทุกอย่างเป็นปกติแล้วปรบมือให้กำลังใจเธอหน่อยได้ไหม ดูบุคลิก ดูอะไร ดูสุขภาพดีแล้วตอนนี้ ไม่ป่วยแล้วนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ได้ผลลัพธ์จากโคเลตินนะครับ